แม่
เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไร
อะไร กูจะโชว์
โชว์อะไร
เพลง
เอาเพลงไหนลองสิ
เมาคลีเขากำลังฮิตเมาคลีแล้ว
เมาคี
แม่ คลี ว่าป่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาทางนี้แล้วเหรอเว้ยเล่นเวนี้แล้วเหรอ
มันต้องเวเสียงเวเล่นคำ
เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าเราสองคนนี่คือเบอร์หนึ่งเรื่องแปลงเพลงนะสวัสดีครับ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 การเลือกตั้งแต่ความหมายสุดลึกลับการเลือกตั้งที่เราเลือกประจำซ้ำไปซ้ำมา
แล้วนอนเขาเป็นเสือน้ำมัน
ปิดไฟใส่เกียร์ขยมเมียด้วยเกียร์ออโต้ โอ้นั่นกระ โอ้นั่นกระ ก็ตามไปดูอยากจะรู้ยังไง
ทุกเพลงเลย
อยากทดลองใหญ่สักที
อร่อยอย่างนี้ต้องอมให้
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ใช่
ตอนนี้กูบอกแล้วเราโดนโค่นบัลลังก์แล้วเพลงเขา10 ล้านวิวนะ
ว่าสร้าง
เพลงที่กูทำอ่ะ
ว่าไป
ไอ้เหี้ย3 ล้านเองนะ
ว่าไป
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
คุณแฟนคลับทำไม
เอากูเป็นแฟนคลับเหมือนกัน
ลองร้องแบบว่าเมาคีสไตล์มึงดิ
ลองนี้เพลงเขา
Let me words in you hurry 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 เป็นเฮียอะไรวะ ไอ้เฮียแม่งเหมือนว่าแบบ AJ DVD สมัยก่อนอะ
ไม่เราเชื่อป่ะตอนที่เราเห็นคลิปเขาตอนแรกอะที่เขาเล่นคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกสนานมากแล้วเราไม่คิดเว้ยว่าอยู่ดีเขาจะไปทำจริงจัง มาเป็นแบบอีเหี้ยเดินอยู่บนแบบสายพานอะ
แต่กูชอบช็อตตกน้ำสุด
ดีมาก
คือช็อตเหมือนโดนถีบอะช็อตเหมือนไม่ได้กระโดดอะ
เพราะว่าขาเขาจะเป็นจังหวะสุดยอดมาก
ว่าซ่าน
เอาเลยไหม
แต่เขาโสดอยู่เหรอ
เอ้ยต้องคุยเขาแซบแล้วนะเอามาดิ
อยากรู้นะ ได้สิ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ้าวโอเค
ทางนี้
แซบ
โอ้ย
มึงตัวจริงแซบนะแซ
แซ่บเนาะ สวยเนาะ
บ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
โอ้ย
ว่าไป
พี่ซานิด้วยค่ะ
โอ้ย นะคะ ว่าซานว่าไป
บอกเลยนะนี่คือแบบตัวแทนกระเทยไทยนะ
แต่จะบอกว่าที่จริงแล้วอะหยาดเป็นที่รู้จักมาอยู่แล้ว
หยาดเนี่ยใครก็รู้จัก ใน Twitter ดูคลิปบ่อยมากเลย
คลิปอะไรคะ
ไอ้คลิปที่คนชักกดโดน
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย คลิปที่ทำกับพี่คนชื่ออะไรนะ
ไบรท์
พี่สไปร์
แล้วก็มี
ชื่ออะไรนะ
ไบรท์มีชื่อเต็มด้วย
ชื่ออะไร
ซาเบรเบเบเบ เบ ชื่อเต็มเขาเป็นย่าหลานกัน
เอาเหรอ
นั่งไม่ถนัดเลยมันมองยากขออนุญาตถอยนี่เลย
มันมองทำไงทำไง
ได้
ไหวไหมคะอย่างนี้มุมกล้องได้ไหมได้
ได้ ไอคลิปที่กลายเป็นที่โด่งดังมากก็คือคลิปที่ร้องเพลงกันนี่แหละ
เออ ใช่
จริงๆอะอยากเป็นพิธีกรอีเวนต์อาชีพนะคะแล้วก็
เออ
อืม
ทำพวกร้านสายสะพายอะไรเงี้ยปุ๊บโควิดมาเราคืองานเรามันขึ้นตรงกับอีเวนต์ไง
อ่า
พอไม่มีอีเวนต์เราก็ว่างงานสิคราวนี้เราก็ว่าอ่ะมีคน
อ่า
subscribe ช่อง YouTube อยู่1,000 กว่าคนละ
กูชอบลิ้นเขา
อ่า
มันก็แบบพอจะไลฟ์ได้ภาษา
มากเลยเนี่ย นี่
พอจะไลฟ์ได้แล้วภาษาว่า ตั้งกล้องขึ้นมา
นี่ปากเขาซื้อที่ไหนเนี่ยกูอยากได้ มันเพลินดีนะมันเพลินดี
นี่ จะบอกว่าปากนี่คือล็อกนิดนึงแล้วนะ
ไอ้เดี๋ยวกูเพลินมากเลย
เหรอเพราะอะไรวันนี้
ล็อกนิดนึง
ทำไม
ความจริงแบบจะยิ้มได้เยอะกว่านี้ไปฉีดโบท็อกมาก็เลยตั้งปณิธานแล้วว่าพอแล้วกับโบท็อกซ์
เออ
ไม่เอาแล้ว
แล้วถ้าอย่างอื่นถอก
แล้วถ้าโบก็โบท็อกข้างล่างโอเคไหม
อุ้ย
อุ้ย
ประสาท เล่าต่อก็เลยอะตั้งกล้องขึ้นมาไลฟ์โง
อ่า
่ๆดึกดึกมันต้องชื่อรายการอะไรดีวะดึกแล้วก็หิวก็แบบอะดึกดื่นตื่นมากิน
อ่า
กินอีกกินอีกก็มีสปอนเซอร์ส่งอาหารมาเต็มเลยกินไปกินมาเป็นกรดไหลย้อน ดึกดื่นตื่นมากินเป็นกรดไหลย้อนประสาท อ้วนประสาท ไม่ไหวประสาทก็เลยว่าเออมึงไม่ไหวแล้วเนอะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นรายการเป็นคุยแทนเป็นดึกดื่นตื่นมาคุยไม่แดกละ
เออ กูไม่แดกละกูไม่แดกละ
และไอ้และแม่เนี่ยและแม่
คืออยากเพื่อนเป็นกระเทยหมดเลยเนาะเป็นสาวสองหมดเลย
อ่า อ่าอ่า
มันก็ติดการพูดแบบนึกออกไหมการแบบว่าฮัลโหลจุกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กคลอดออกจากท้องแม่ก็ฮัลโหล อย่างเงี้ยแล้วอะนึกออกปะ
คือเหมือนแบบกูเกิดมาเนี่ยกูรู้เลยว่าชะตาชีวิตกูต้องเจอกับ
เออ
ต้องเป็นอย่างนี้
ใครบ้าง
เออ
ไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้หญิงตั้งแต่เด็กแต่ก็มีเพื่อนผู้หญิงนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงห้าวๆเนี่ยอย่างเงี้ยได้
เออ เออ อ่าอ่า
อย่างเงี้ยเล่นกันได้
อ่า
แต่ถ้าจะแบบว่าไปส่งเข้าห้องน้ำหน่อยดีอะ
อ่าเรียบร้อย
ไม่ได้
ไม่เล่นด้วย
วาซาน
ประสาน
วาซาน
แต่ถ้าแบบจะแมนๆเลยเฮ้ยมึงไปเตะบอลกันอย่างงี้ก็ไม่ไหวก็เลยจะชอบเล่นกับกระเทย
เออ อยากรู้ว่าอย่างนี้คนมาจีบเยอะไหมอยากคนมาจีบเยอะป่ะ
เยอะสิวันเนี้ย
ถ้าไม่แบบว่าอวยหรือชมตัวเองก็เยอะ
อ่า ใช่ไหม
เยอะอยู่
คนคือคนชอบคนสนุกอะ
เออ
แล้วน่ารักนะเว้ยมีเสน่ห์นะเว้ย
ไม่แล้วเขาเป็นคน มึงนี่เพิ่งเคยเจอจริงเขาเป็นคนสวยนะมึง
สวยเอาวะล่ะ
ถ้าไม่โสดเอาไหม
น่ารักนะ
เอาจริงน่ารักแต่ว่าคิดกำลังคิด
เฮ้ยแต่พี่แต่
ไม่กำลังคิดภาพว่า
เฮ้ย
มันไม่ได้
ถ้าอยู่
ไม่ได้หรือเปล่า
วาซัน
มึงคิดดูถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วกูเดินมาได้ไม่ได้ป่ะ
วะ
เสียงมีเสียงสอง
อยู่กับแฟนไม่ใช่อย่างนี้อยู่กับแฟนเป็นเจ้าหนูวะสั่น
ทำยังไงถ้าอยู่กับแฟน
ป้าป้าเอ๊
แน่ อุ้ยน่ารัก
อยู่กับแฟนจะเป็นอีกแบบนึงเลยเพื่อนก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้มีแฟน
เอาเหรอ มีแฟนมากี่คน
โอ้โหท่านนับเป็นแฟนเลยคนสองคน
แล้วถ้านับเป็นลูกค้าล่ะ
ยืมมือหน่อยยืมนิ้วหน่อยยืมนิ้วหน่อย
<laughs> ที่มีแฟนมาสองคนคบนานไหม
2 ปี 3 ปีอะไร
อุ้ยก็นาน
ก็ไม่นาน
อย่างเงี้ย
นะ
นะ
นานหรือไม่นานนะสรุปคนนี้บอกนานนะคนนี้บอกไม่นานนะงง
นี่กูรู้สึกว่านาน กูรู้สึกว่านาน 3 ปีนานนุ้ย
ไม่ค่อยนาน 5 ปีเนี่ยนะ
ไม่แต่ตอนนั้นคือแบบมันก็แบบ feel เด็กๆเป็น puppy love
ไม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้29ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนแบบเวลาคบใครก็คบจริงจังแบบพาไปเจอพ่อเจอแม่อะไร
แฟนสองคน อืม
แต่แฟนนั้นไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม
คือมันเป็นแบบเป็นเรื่องแปลกอะแปลกแต่จริงอะผู้ชายที่เป็นคนไทยจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบ
อืม
ด้วยความที่นึกออกไหมเจอเราตามร้านเหล้าก็แบบว่าฮัลโหลเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยนึกออกปะ แล้วไปทุกร้านเวลา
เอาจริงๆนะ
นี่เวลาเดินเข้าร้าน
เป็นกูก็ไม่กล้าเข้าไปที่ผ่านมา2คนเนี่ยที่เป็นแฟน
เป็นทอม
2 คนเลย
เหรอ
ทั้งสองคนเลยทอมจะกรี๊ดมากหยาดพิขวัญใจชาวเจ้าฮะ
เออ
หรอ
ชอบเข้ามาคุยเล่นชอบเข้ามาหยอก
มาจีบเลยชาร์จเบอร์แรงเวลาเข้ามาชาร์จคือจะโดนเปย์เบอร์ใหญ่มาก
อืม
ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อืม เขามีเสน่ห์ไง
ก็ ดูเรื่อมเนื้อมลาไม่เสน่ห์เหลือเกินประสาท
อ่ะมาคุยเรื่องล่าสุดที่มันเป็นประเด็น
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยเรื่องล่าสุดอยากรู้ว่าเคยอกหักปะ
ไม่ค่อยเพราะหนึ่งเป็นคนที่แบบคืออยากไม่ค่อยคิดเรื่องความรักเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะสนุกกับการใช้ชีวิตกับเพื่อนมากๆกับการเรียนกับการทำกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมีแฟนเลยจนแฟนคนแรกตอนประมาณปี3เขาจีบอยู่ปีกว่าๆไม่รู้ว่าเขาจีบจนวันนั้นที่เขามาขอเป็นแฟนก็เลยอ้าวอ๋อที่ผ่านมาคือการจีบเราไม่รู้
อืมอืม
อ๋อมันอยู่เป็นเพื่อนกันดูแล
อืมเพราะเราไม่ได้สนใจ
เป็นรุ่นพี่เขาก็ไม่
กัน
อืม
ได้สนไม่สนใจจริงๆ
แล้วตอนเขามาขอเป็นแฟนเขาพูดว่าไง
คือมันจะเป็นช่วงที่จะต้องแบบโอ้ปิดเทอม6 เดือนยาวเลยแล้วอยากต้องไปอยู่เมืองนอกเขาบอกว่าแบบมาเป็นขอเป็นแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันยาวเลย
เออ แล้วเราเขินไหม
เขินดิ
ว่าสั้นปะว่าสั้น
ว่าซานปะ
นี่ว่าจริงอ่ะเปล่าจริงอ่ะเปล่า อย่างเงี้ย ตกลงเลย
เออ
พอจีบกันคบกันเราก็ต้องไปเมืองนอกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ไปแค่3-4 เดือนอยากเล่นละครเวที
อ่า
ใช่ ที่ LA แล้วก็ที่สกอตแลนด์เพราะอยากเรียนละครไงคะมันเป็นปีแรกที่มันปิด6 เดือนเพื่อจะเปลี่ยนเป็น AEC ตอนนั้นแล้วก็อยากก็ช่วงว่างไม่รู้ทำอะไรก็เลย cast ไปเล่นที่บรอดเวย์
เฮ้ยเล่นบทอะไรอ่ะ
เป็นละครเพลงนางเอกสิแม่เพราะว่า production นี้มันชื่อ The Land of Smile เป็นเขาเกี่ยวกับคนไทยอยู่แล้วเขาต้องการ
อ๋อเป็นประเทศเราอ๋อ
look เอเชีย look อยู่แล้ว
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ร้องเพลง
เฮ้ยร้อยฟังสักเพลงได้ป่ะอยากฟัง
Who is that girl I see staring straight at me นี่ลิขสิทธิ์นะดิสนีย์นะ เก็บนะเก็บที่นี่นะ
ไอการที่เขาซ่อนหรือแม่หรือแม่มันมีความเพราะอยู่ในนั้นนะเว้ย
อ๋อ
ว่าไปแม
นี่ร้องฮิตก็เมื่อกี้เขาร้องฮิตโน้ตหมด
่
ใช
นะ
ไม่โอ้โหไม่เคยคืออยากความฝันเอาจริงนะเวลาใครถามว่าความฝันอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นนักร้อง
่
ไม่แต่เราร้องเพลงดีนะ
เออเสียงเนาะเนื้อ
ใช่
เวอร์ไป
เสียง
ลองทำเพลงจริงจังสิลองทำ
เอ้ยพูดจริง
เวอร์ไป
เพลง
ลองจริงจังสักครั้งได้ไหม
feat ไหมอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยมึงเอาดิ
ได้
feat กันไหมอ่ะ
ไม่ ได้ไม่คิดตังค์ด้วย
เฮ้ยเอ้ยนี่ต้องนี่คิดนะนี่คิดนะ
นี่ต้องคิดนี่ต้องคิดสิ
นี่คิดนะ
ว่าซ่า
<laughs> แต่อยากทั้งสองคนเลยเพราะว่ารัก
ได้
เออฟีดเดี๋ยว
มากรักมาก
ได้ดีใจ
ฟีด
เดี๋ยว feat กันเดี๋ยว
ยินดียินดียินดีมาก
feat กัน แบบตะลุมตะลุมตะลุมตึงตึงปักตึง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 ปักตึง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 ปะดมตะดมตะดมตึงปักตึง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 ปัก
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ แต่ว่าล่าสุดนี้
ยังไงจะ
คือกูแบบคาดหวังว่าโอเคเขาโสดเขาอยากมาออกรายการเราเขาก็ต้องโสดสิ
เออ
ไม่วันที่ขอมาออกอะโสดจริงๆ
เออ
แต่วันเนี้ย
<laughs>
ก็ โสดอยู่เพราะยังไม่ official
ยังไม่ official
ยังไม่ official เอายังไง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 
ไปเจอยังไงอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเด็กเชียงใหม่ปะ
เออใช่เขาอยู่เชียงใหม่เหมือนกันนี่
อ่ะเดี๋ยวหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเราพูดถึงใคร
น้องโบ
อสิดาการ
transgen
เป็น transgen
transgen ที่มาออก
ใช
ใช
รายการจีบหนู่หน่อยเทปที่ผ่านมานี่เอง
่
ใช่
ชื่ออะไรคะแนะนำก่อนเลย
ชื่อโบนัสครับเป็นเกย์
เป็น transgen
เป็น trans man ครับ
สัตว์เชี่ยจริงเหรอแล้วคนกรีดกราร์ดเขามากนะเขาน่ารักมากนะ
แล้วเขาน่ารักมาก เขาน่ารักมากนะเขาน่ารักมากนะ
ตัวจริงก็น่ารัก
แล้วไปเจอกันยังไงหยาดกับโบไปเจอกันยังไง
เออ
โบเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนหยาด
อ่า
แล้วเพื่อนหยาดมันก็เป็นแก๊งทอมทอมอะไรของเขาเนาะมันก็กลับเชียงใหม่คือหยาดอยู่เชียงใหม่ประจำมันก็บอกเอ้ยหยาดมาเที่ยวดิอะไรเงี้ยมีคนอยากเจอ
อ่า อ่า
หยาดก็ใครวะอะไรเงี้ยไปเจอปุ๊บเราก็สไตล์เราเลย ยังไง เดินเข้าร้านยังไงก็คือเป็นร้านลิซึมที่ไปร้องคอนเสิร์ตที่ผ่านมานี่
จริงปะเนี่ย
เป็นร้านที่หยาดไปประจำปุ๊บก็ไม่ได้อะไรกับนางหมายถึงโบเนี่ยนะคะ
หมายถึงว่าเจอตั้งแต่แรกก็ยังเฉยๆไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรนะก็แบบอุ๊ยคิดว่าน้องเป็นเกย์
เออ
ก็เอ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทักทายกันปกติสวัสดีค่ะก็คุยกันเรื่องลดน้ำหนักแล้วก็เล่าให้นางฟังก็นั่งคุยกันอย่างเงี้ยนางก็เรียกพี่หยาดเรียกน้องโบอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยแต่พี่ไม่ต้องทำแล้วพี่สวยมากพี่สวยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า เออสวยจริง เออ
นางก็บอกถ้าโบจะจีบใครสักคนคงจีบผู้หญิงหน้าตาประมาณเนี้ย
เฮ้
แล้วเราทำยังไงแล้วเราทำยังไงแล้วเราทำยังไง
ย สวยอะ
วาซันป่ะ
นี่ว่าฮาเฮเฮฮารุวา
<laughs>
นั่นแหละก็จอยๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็2-3
เออ
วันก็ชวนกันมาเที่ยวต่อ feel ถูกคอ
เออ
เพื่อนก็ถูกคอเพื่อนนี่ก็ถูกคอกันน้องโบเป็นคน active มากชอบไปทำบุญชอบไปเที่ยวคือนางชอบถ่ายรูปและนี่ความฝันคืออยากมีผัวเป็นช่างภาพนางก็ชวนไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดว่านางจีบนะเพราะอยากก็มีเพื่อนแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วสุดท้ายรู้ได้ไงว่าเขาจีบเขาจีบเริ่มจีบแล้ว
เราก็ได้กลิ่น เบาๆนิดนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วเขามาขอยังว่าเป็นแฟน
ก็วันที่1ที่ผ่านมานี่เองที่เป็นคอนเสิร์ต
ก็
วาซาย
ว่าซ่า
ส่งดอกไม้กับกระดาษ
เขินปะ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 
ไม่ได้ส่งเขามาให้เขามาถ่ายรูปให้ด้วยที่
เขาไม่
อ๋อเขามาให้
งาน
แล้ว
อ๋อ
ใช่
เขาพูดออกมาจากปากเองไหมว่า
ก็ใช่เขาก็ถาม
แล้วเราบอกว่าอะไร
นางเขียนในการว่าเป็นแฟนกันนะ
เออ
นี่ก็ถามว่าเฮ้ยอันนี้ประโยคคำถามหรือประโยคคำสั่ง
รำคาญ
วาซาน
แล้วเราตอบเขาไปยังว่าเราเป็นแฟนอ่ะ
ว่าแบบตกลงไหม
say yes หรือยัง
ก็ยังไม่ได้แบบว่าโอเคอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะดูกันไปก่อน
งั้นวันนี้ให้เขามาถามในรายการเรามา
เออให้เขามาถามไหม
เขาไม่มาวันนี้เขาเพิ่งจริงๆอยู่เชียงใหม่ด้วยกันแล้วเรื่องพรหมลิขิตคืออย่างงี้จริงๆอยู่เชียงใหม่ทั้งสองคนประจวบเหมาะเขาต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพเพราะเขาได้งานใช่แล้วหยาดก็คือต้องย้ายมากรุงเทพพอดีเหมือนกันตอนนี้ก็เลย
มาทำงานใช่
move มาอยู่ที่กรุงเทพพร้อมกันเลยแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราไม่
แต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราไม่ ไหนบอกเราไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไง
ไหนบอกไม่เชื่อ
ไหนไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไง
แล้วไหน กูอยากเห็นคนเสียอาการเอาเลยโบนั่ง
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
โอ้กูไม่อยากอยู่นู้นเลยกูไม่อยากอยู่นู้นเลย
ไม่ใช่อะไรยิ้มไม่ได้มันตึง
ตึงสัตว์
โอ้ขอบคุณนะคะทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยนะ
เขาจะมีอะไรน่ารักน่ารักอย่างนี้
อันนี้คืออะไรคะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดขึ้นห้องใหม่ฮะผ้าเช็ดเท้า
เอาผ้าเช็ดเท้า
เดี๋ยวเปิดมา
ผ้าเช็ดเท้า
ไม่ได้ที่มันพอง
บ่นว่าไม่มีผ้าเช็ดตัว
โอ้ยตายตาฝากกูไปไม่เป็นเลยค่ะเดี๋ยวก่อน
<laughs> แล้วก็
อะไรอ่ะ
หมอนรองคอในรถครับโอเค
อ๋อ
คือความ take care นะเขามีหมด
อันนี้คือลามาครึ่งวันเหรอคะ
อ๋อครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่จริงๆนางลาไปตั้งแต่วันที่1แล้วเพราะว่านางเริ่มงานวันที่1แล้วนางขอ HR ว่าไงนะ
บอกว่าขอไปดูคอนเสิร์ตแฟนหน่อย
อ๋อ
ขอให้ดูคอนเสิร์ต
ไม่เดี๋ยวก่อนให้เขาถามกันก่อนดิให้เขาถามกันก่อนให้เขาถาม
อ่ะเขาอยาก
อะไร
วันนี้เราอยากให้เขารู้คำตอบหนูอยากรู้คำตอบไหมโบ
อยากรู้คำตอบเหมือนกันครับ
เร็วเร็วเร็วชัดๆไปเลย
ต้องตอบชัดๆ
ฮะ
Official เลยเหรอ
เอา
ไม่เขายังไม่รู้ว่าเป็นประโยคคำถามคำตอบ
ไม่เอาเราอยากเขินสิ
แหมเราอยู่เฉยเราอยู่เฉย
อยู่เฉย
พูดก่อนหนูพูดก่อน
เราอยู่เฉย
อะไร
อ่ะหนูอ่ะให้โบพูดก่อน
ฮะ
เอาโบพูดสิ
ฮะ สงสารน้อง
ไม่อยากน้องสงสารเลยเขาอยากทำ
โอเคครับเป็นแฟนกันไหม
โอ้ ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเหรอคะ
เราตอบไปก่อนเราตอบก่อน
เราตอบก่อน
อาไปเป็นก็เป็นไปอาไปเป็นก็เป็นไป
ถามแบบงานแต่งดีกว่า
ฮะ
ชอบอะไรในเขาครับ
ก็โบบอกว่าเคยบอกไปว่าโบชอบผู้หญิง lively เนาะแบบแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยเป็นแม่บ้านแม่เรือนด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มีครบ
โอ้ย
แล้วก็บอกแล้วว่าไม่ติดเรื่องอายุ
แล้วเราชอบอะไรในเขาครับ
ฮะ แล้วเขาน่ารัก
นี่คนตอนเริ่มรายการกับตอนนี้มึงคนละคนเลยนะ
ฮะ
ตอนเนี้ย
อยู่ดีๆมึงก็เรียบร้อย
เนี่ยดูเป็นผู้เป็นคนเลยดูเป็นผู้เป็นคนเลย
อ้าว ก็ถามจริงจังอ่ะ
วาซาน
อ่ะได้
เออ
เอางั้นตอบเป็นตัวเองนะก็คืออย่างงี้เว้ยคืออย่างงี้เว้ยแก
แล้วยังไง
เนี่ยแบบเนี้ย
ไม่เอาตอบแบบเดิมดีกว่า
จริงจังจริงจังดีกว่า
ตอบแบบเดิม
เยอะ
ไม่คือเขาอ่ะน่ารักคือพื้นฐานอยากเป็นคนชอบคนใจดีแล้วแบบใจดีใจบุญอะไรเงี้ยเขาชอบทำบุญแล้วก็เราก็ชอบทำบุญเหมือนกันแต่สำคัญสุดคือเขาเข้ากับเพื่อนเราได้เรา happy มากไปเจอใครรักน้องโบทุกคนรักหมดเลย
คือตอนนี้ไม่คือมันน่ารักมากนะมันอบอวลมาก
ใช่จริง
สิ่งที่เห็นในวันนี้นะแววตาทั้งคู่มีความสุขมากนะ
ใช่ มองกันเหมือนกำลังจะแต่งงานมึงสองคนก็เหมือนผัวเมีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยผิดทีวะเนี่ย
อันนี้เป็น
นี่เหี้ย
สามารถ
ไม่แล้วกอดกันไม่แล้วกอดกันตั้งนานไม่รู้ กรีดการ์ดอยู่กรีดการ์ดอยู่
ไม่มึงอะกูอะความรู้สึกเนี้ยที่เห็นคนขอเป็นแฟนกันอะมันนานมากแล้วนะสำหรับกูอะคือเต็มที่สมัยนี้แม่งชอบขอเป็นแฟนกันผ่านไลน์ผ่านอะไรเงี้ยถูกป่ะแต่นี่คือแบบ
เราไม่ได้แบบดูแบบ น่ารักเนาะ
ไม่แล้ววันนี้คือเป็นวันที่ครบรอบ1 เดือนที่เจอกันด้วย
ใช่ครับ
อุ้ยว่าซาน
โอ้ ยวันนี้ขอบคุณโบด้วยโบ
ขอบคุณนะครับอุตส่าห์มาอุตส่าห์ลางานมาน่ารักมากน่ารักมาก
ขอบคุณนะมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
อ่ะถือว่านี่เป็นการโซเอาแบบ official เลย
เลยเหรอ
ซึ่งกูบอกว่านั่งเมื่อกี้กูเขินมากนะ
เขินแทนจริง
กูเขินมากนะ
จริงๆนี่ก็เขินมากแต่สีหน้าออกอาการได้ไม่เยอะ
ทำไมฮะ
โบท็อก
<laughs>
ไม่แล้วพอเห็นเขาเดินมารู้สึกไง
กรี๊ดไงเมื่อกี้
ฮะแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราไม่ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะที่เรากำลังถามว่าอ้าวหยาดแล้ววันนี้เขาไปไหนกำลังจะบอกว่า
เออเออ
ใช่เพราะว่าเขาทำงานวันแรก
อะไร
เออ
อ๋อก็คิดว่าเขามาไม่ได้
น่าจะมาไม่ได้ใช่
นี่เขาก็มีเสน่ห์
เรานั่งคุยเองนะเรายังรู้สึกหลงเสน่ห์เขาเลยเขา
จริง
เฮ้ย
เป็นคนแบบ
มาจีบกันงี้ได้ไงแฟนเขาอยู่นี่แฟนเขาอยู่นี่
ว่า โอ้โห โอ้โหหยาด อ่ะวันนี้ถือว่า official แล้ว
ใช่
มาแล้วก็โซเอาเลยจริงๆแล้วเราแอบรู้มาสักพักแล้วแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานนะฝนเปิดอะไรทุกคนไปติดต่อมาอยากให้มาเซอร์ไพรส์
ใช่ ไม่แต่คืออย่างนี้เราต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวคนจะแบบว่าอ้าวไม่โสดแล้วเอามาทำไมคือเราจะบอกว่าที่จริงอะตอนที่น้องเขาอยากมาออกอะตอนที่หยาดอยากมาออกอะคือหยาดโสดอยู่
ต้อง
แต่คนเราอะความรักอะมันเลือกเวลาไม่ได้มึงนึกออกว่า
ไม่พวกแล้วพวกมึงด่าไม่ได้รายการชื่อรายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นมันเป็นรายการหาคู่
ใช่ ถูก
ซึ่งวันนี้เขาได้คู่แล้วพวกมึงควรจะต้องยินดีฉะนั้นเทปนี้มึงดูให้มีความสุขแล้วก็ยิ้มนี่คือความรักที่สวยงาม
จริง จริง
นี่คือคู่นี้กูบอกเลยน่ารักมาก
ใช่
ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยที่ได้เจอคนดีๆ
ยอดเยี่ยมครับอวยพรให้รักครั้งนี้แข็งแรงแล้วก็
งานเยอะๆไปเรื่อยๆ
จะติดตามตลอด มีผลงานอะไรฝากเลยค่ะเต็มที่เลยมาเลย
IG นะคะ YouTube Twitter TikTok ติดตามได้หมดเลยชื่อหยาดพิรุณทั้งหมดเลย
อ๋อชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะนี่ชอบเพลงพี่โอ๊ตเหมือนกัน
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรนะเพลง
คิดว่าดีๆเขาสีได้บอ
โว้ยว่าจ้า
ประธาน
คิดถึงจังมาหาหน่อย
เออคิดถึงจังหาหน่อย
ร้องไงร้องยังไง มันขึ้นท่อนฮุกว่าไงนะ
ก็คนไม่คิดเสี
ยังไง
ยอยากให้เธอหายอยากจะมีเวลาและเธอนั้นไปเมื่อที่เคยเกิด
เฮ้ เฮ้ เวลาไม่เธอไม่ได้ไม่ได้ให้มัน
อ่ะเดี๋ยวกูขออย่างหนึ่งนะเอา
ประสาท
ฮะ
คอรัสกับนักร้องต้องแยกกันออกด้วยน่ารักมากไปตามได้
เออไม่ร้องเพลงหน่อยหรอ
ถ้าพูดถึงโบจะนึกถึง
อะไร
นึกถึงเพลงอะไร
เพลงอะไร เอาละ
บาซานบาซาน
Wise men say
เฮ้ย
only fools rush in, but I ขอรับหน่อย can't help
ยังไง ยังไง
falling in love with แค่นี้พอ
เย้ น่ารักมาก
พี่คนร้องเพลงดีมากนะ
ขอบคุณค่ะอ่ะลาไปแค่นี้ครับขอบคุณ
ไม่เมื่อกี้เปิดเทปเมื่อกี้เปิดเทปกดเปิดอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเหรอ
ขอบคุณสถานที่
ขอบคุณนะคะคาเฟ่ตีฟแอนด์บาร์ด้วยค่ะเอกมัยซอย 12 นะจ๊ะร้านน่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วก็ขอบคุณน้องโบด้วยวันนี้น้องโบมาเซอร์ไพรส์
ใช่วันนี้น้องโบลางานลาครึ่งวัน
ลาครึ่งวันมาเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณหยาด
ขอบคุณ
ค่ะพี่โอ๊ตพี่
ด้วยค่ะ
นะครับติดตามผลงาน
นี่ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับอิ่มเอมนะอิ่มเอมอิ่มเอมวันนี้
ะขอบคุณค่ะ